เด็กๆทำอะไรกัน รู้ไหมต้นไม้ต้นนี้ใครเป็นคนปลูก แต่ก่อนภูเขาลูกนี้ไม่มีต้นไม้ให้พวกเองทำลายแบบนี้หรอก เป็นเขาหัวโล้นแห้งแล้งขุดเป็นเมตรก็ยังไม่เจอน้ำ จนในหลวงท่านทรงส่งความรู้มาให้ พวกเราก็ช่วยกันปลูกป่า ดูแลต้นไม้ทุกต้นให้เติบโตไม่ให้สิ่งใดมาทำลายจนได้มีน้ำให้พวกเองใช้กัน
ต้นไม้ต้นนี้ในหลวงทรงปลูกใช่ไหมครับ
ในหลวงท่านทรงปลูกต้นไม้ต้นนี้
ต้นไม้ที่ในหลวงทรงปลูกไว้ในหัวใจคนไทย เติบโตอย่างงดงามมาตลอด 20 ปี เป็นป่ากว้างนับล้านไร่ที่พวกเราจะใช้พลังความรู้ดูแลให้ยั่งยืนตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มปตท.